สวัสดีครับ ถ้าวันนี้เราต้องตอบคำถามให้ชัดในเวลาไม่กี่นาทีว่าทำไมไทยถึงไปต่อกับ VT-4 มากกว่ายืดอายุสาย M หกสิบ มิกอยากชวนทุกคนค่อยๆไล่เหตุผลที่เป็นรูปธรรม ทั้งมุมเวลาในการส่งมอบ แพ็กเกจซัพพอร์ต สมรรถนะภาพรวม และบทเรียนจากโครงการก่อนหน้า แล้วค่อยพาไปดูตารางเทียบสเปคแบบบ้านๆที่เห็นภาพในหนึ่งสไลด์ครับ เริ่มจากฉากหลังกันก่อนครับ ไทยเราเคยรับ M หกสิบ เอ หนึ่ง Rise Passive กับ M หกสิบ เอ สาม ที ที เอส มาจำนวนหนึ่ง หลังปลดประจำการจากสหรัฐช่วงปลายยุค แปดสิบ เพื่อเสริมกำลังเกราะระดับกลางของเรา และมีรายงานการปะทะจริงที่ถูกพูดถึงบ่อยคือเหตุการณ์ยุทธการยึดคืนหลักเขต เก้าหกสามหนึ่ง ใกล้แม่สายท่าขี้เหล็ก ปี สองพันหนึ่ง ซึ่งมีการระบุว่ามีการใช้ M หกสิบ เอ สาม ของไทยร่วมในการปฏิบัติการ และมีการยิงโต้ตอบกับ Type หกสิบเก้า ของเมียนมาในช่วงนั้น รายละเอียดเชิงยุทธวิธีแตกต่างกันตามแหล่งข่าว แต่ภาพรวมคือ M หกสิบ เคยถูกใช้งานจริงในบริบทชายแดนไทยครับ ต่อมาปี สองพันสิบเอ็ด ไทยสั่ง Oplot M จากยูเครน สี่สิบเก้า คัน มูลค่าประมาณ สองร้อยสี่สิบ ล้านดอลลาร์ เพื่อยกระดับกำลังหลัก แต่การส่งมอบล่าช้าอย่างมาก ภายในกลางปี สองพันสิบหก ส่งมาได้เพียง สิบ คัน ทำให้เกิดความกังวลว่าจะขาดกำลังในโครงสร้างเกราะของเรา จนท้ายที่สุดไทยได้รับมอบครบล็อตในปี สองพันสิบแปด แต่บทเรียนเรื่องเวลาและความแน่นอนกลายเป็นปัจจัยสำคัญของการตัดสินใจครั้งถัดไปครับ ดังนั้นในปี สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบเก้า ทางเลือกที่ตอบโจทย์ที่สุดคือ VT-4 ของจีน ซึ่งไทยสั่งล็อตแรก ยี่สิบแปด คัน ประมาณ สี่พันเก้าร้อย ล้านบาท ต่อด้วยล็อตถัดๆมาในกรอบงบประมาณที่ใกล้เคียงกัน ข่าวสาธารณะระบุว่าชุดปี สองพันสิบเจ็ด อยู่แถว สองพัน ล้านบาท สำหรับ สิบถึงสิบเอ็ด คัน ตัวเลขต่อคันจึงอยู่ราว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ถึง สองร้อย ล้านบาท ซึ่งเมื่อรวมการฝึก อะไหล่ และยานสนับสนุนในแพ็คเดียว ทำให้ความแน่นอนของเวลา แพ็คซัพพอร์ต ดูน่าเชื่อถือกว่าการอัปเกรดเอา M หกสิบ เดิมขึ้นมาใหม่เป็นรายคันครับ ทีนี้เข้าเหตุผล ห้า ข้อที่ทำให้ไทยไปต่อกับ VT-4 มากกว่าอัปเกรด M หกสิบ ในบริบทตอนนี้แบบเข้าใจง่ายนะครับ ข้อ หนึ่ง เวลาและความแน่นอน หลังประสบการณ์ delay ของ Oplot สิ่งที่ไทยต้องการคือของถึงไวและ control timeline ได้ โครง VT-4 มีสายการผลิตส่งออก Active และไทยรับมอบล็อตแรกได้เร็วในปี สองพันสิบเจ็ด ทำให้ปิดช่องว่างกำลังรบที่เริ่มกังวลได้ทันจังหวะครับ ข้อ สอง แพ็กเกจครบและ support เป็นชุด ข้อเสนอมาพร้อมการฝึก อะไหล่ และรถประกอบภารกิจที่ถูกจัดชุดมาให้ลดภาระตามเก็บส่วนประกอบยิบย่อยทีละเจ้า ซึ่งมักเกิดกับโครงการอัปเกรดแพลตฟอร์มเก่าที่ต้องรวมชิ้นส่วนและผู้ผลิตหลายรายเข้าด้วยกันครับ ข้อ สาม สมรรถนะยุคใหม่แบบพร้อมรบ VT-4 ติดปืน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มม แบบ smoothbore พร้อม autoloader กล้องภาพร้อน และระบบควบคุมการยิงรุ่นใหม่ วางคอนเซปต์เป็น MBT gen ปัจจุบันทั้งคัน ต่างจาก M หกสิบ ที่แม้อัปเกรดหนักแนว Sabra M หกสิบ ที จะได้ปืน หนึ่งร้อยยี่สิบ มม เกราะเสริม กล้อง และ FCS ใหม่ แต่สุดท้ายยังมีเพดานจากโครงตัวถังยุค หกสิบ อยู่ดีครับ ข้อ สี่ ความเสี่ยงโครงการต่ำกว่า เมื่อเทียบซื้อใหม่ทั้งระบบกับยกเครื่องรายคัน โปรเจกต์ซื้อใหม่มักบริหารความเสี่ยงง่ายกว่า โดยเฉพาะเรื่องกำหนดส่งมอบและ integrate ระบบ ซึ่งหลังบทเรียน Oplot โฟกัสของไทยคือกดความเสี่ยงตรงนี้ให้ต่ำที่สุด ข้อ ห้า ต้นทุนต่อความพร้อมรบ ถ้ามองราคารวมต่อหน่วยความพร้อม VT-4 ที่ราคาต่อคันในช่วงนั้นเฉลี่ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าถึงสองร้อย ล้านบาท พร้อม support ดูคุ้มเมื่อเทียบกับการเอา M หกสิบ เดิมเข้าร้านยกเครื่องหนักที่ต้องใช้เวลาและล็อกกำลังไว้ในโรงงานเป็นระยะยาว ซึ่งทำให้เวลาที่ไม่มีรถพร้อมรบกลายเป็นต้นทุนแฝงครับ พูดถึงอัปเกรด M หกสิบ กันสั้นๆ ทางเทคนิคมีแพ็กเกจหนักหลายแบบ ตัวอย่างชื่อดังคือสาย Sabra M หกสิบ ที ของตุรกี เปลี่ยนปืนเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ มม ใส่เกราะเสริม ยก FCS ใหม่ ติดกล้องภาพร้อนทั้งผู้บังคับการและพลยิง เปลี่ยนเครื่องเป็น เอ็ม ที ยู หนึ่งพัน แรงม้า พร้อมเกียร์เล้ง น้ำหนักพร้อมรบประมาณ ห้าสิบหกถึงห้าสิบเก้า ตัน สมรรถนะโดยรวมดีขึ้นมาก แต่ค่าใช้จ่ายและเวลาโปรเจกต์ก็สูงและยาวตามไปด้วยครับ ด้านราคาประวัติศาสตร์ที่สื่อหลักเคยรายงาน ตุรกีอัปเกรด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คัน วงเงินประมาณ หกร้อยแปดสิบแปด ล้านดอลลาร์ เฉลี่ยราว สี่ ล้านดอลลาร์ต่อคันในช่วงปี สองพันห้า ทั้งนี้เป็นบริบทของตุรกีและยุคสมัยนั้น ซึ่งวันนี้ตัวเลขจริงของแต่ละประเทศจะขึ้นกับขอบเขตงาน เทคโนโลยีที่เลือก และการซ่อมทำใหญ่บนตัวถังเดิมครับ จากภาพรวมทั้งหมดสรุปสั้นๆ คือไทยเลือกซื้อใหม่ที่ส่งถึงไวและบริหารความเสี่ยงง่าย มากกว่ายืดแพลตฟอร์มเก่ายุค หกสิบ ด้วยการยกเครื่องหนักหลายคัน ซึ่งถ้ามองผ่านเลนส์ความต่อเนื่องของความพร้อมรบ และโครงสร้างงบประมาณก็ตอบโจทย์ในห้วงเวลานั้นครับ ก่อนเข้าตารางมิขอชวนดูงานที่ใช่ของทั้งสองแนวทางแบบตรงไปตรงมาครับ ถ้าองค์กรต้องการเพิ่มความพร้อมรบเร็วๆ ด้วยสมรรถนะรวม gen ใหม่ การซื้อ VT-4 เป็นก้อนจะชัดเจนกว่า ถ้าองค์กรต้องการคงคลัง M หกสิบ บางส่วน ให้ทำหน้าที่เฉพาะงาน เช่น ครูฝึก ยิงสนับสนุน ในสภาพแวดล้อมควบคุมความเสี่ยง และมีเวลา งบ สำหรับยกเครื่องจริงจัง การอัปเกรดหนักแบบ Sabra ก็เป็นทางเลือกหนึ่ง แต่ต้องรับความท้าทายด้านเวลาและการบริหารชิ้นส่วนครับ โอเคครับ ทีนี้เราไปดูตารางเทียบสเปคและกรอบราคาแพ็ค สิบสอง คันกันต่อเลยนะครับ ตารางนี้ตั้งใจให้ดูแว็บเดียวแล้วเข้าใจว่าซื้อใหม่ทั้งคันต่างจากยกเครื่องรุ่นเก่ายังไงบ้าง เริ่มที่ปืนหลักครับ ฝั่ง VT-4 ใช้ปืน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มอมอ แบบ Smooth Bore พร้อม autoloader บรรจุพร้อมรบประมาณ ยี่สิบสอง นัด จากรวมราว สามสิบแปด นัดครับ ฝั่ง M หกสิบ อัปเกรดหนักอย่าง Sabra M หกสิบ T ใช้ปืน หนึ่งร้อยยี่สิบ มม Smooth Bore ไอ เอ็ม ไอ เอ็ม จี สองห้าสาม แอล สี่สิบสี่ และยังบรรจุโดยพลยิงครับ สรุปสั้นๆ VT-4 ยิงด้วยระบบบรรจุอัตโนมัติ ลดภาระลูกเรือ ส่วน M หกสิบ อัปเกรดใช้ปืน หนึ่งร้อยยี่สิบ มม แรงขึ้นมาก แต่ยังต้องใช้พลยิงครับ ต่อมา FCS และกล้องครับ VT-4 มากับ FCS ดิจิตอลรุ่นใหม่ และกล้องภาพร้อนทั้งพลยิงและผู้บังคับการ ด้าน M หกสิบ อัปเกรดจะเห็นชื่อชุดอย่าง Night หรือ Vulcan M แล้วแต่เวอร์ชันพร้อม กล้องภาพร้อนทั้งผู้บังคับการและพลยิงเหมือนกันครับ สองฝั่งเนี่ยมองเห็นกลางคืนได้ดีขึ้นทั้งคู่ ต่างกันที่ VT-4 คือชุดใหม่มาทั้งระบบตั้งแต่โรงงานครับ ลูกเรือ VT-4 มี สาม นาย เพราะมี autoloader M หกสิบ อัปเกรดมี สี่ นาย ตามโครงเดิมของแพลตฟอร์มครับ ลูกเรือน้อยลงหนึ่ง ช่วยลดภาระกำลังพลระยะยาว แต่อีกฝั่งก็ได้ข้อดีคือความคุ้นมือของรูปแบบลูกเรือ สี่ นายครับ กำลังเครื่อง VT-4 ใช้ดีเซลประมาณ หนึ่งพันสองร้อย แรงม้า เอกสารบางชุดระบุ หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันสามร้อย M หกสิบ อัปเกรดรุ่นหนัก เอ็ม ที ยู หนึ่งพัน แรงม้า จับคู่เกียร์เล้ง เอ็ม เค ทู เวอร์ชั่นก่อนหน้าอยู่แถว เก้าร้อย แรงม้า พูดง่ายๆ VT-4 ได้แรงม้าเหนือกว่า out of the box ส่วน M หกสิบ ต้องดูว่าอัปเกรดถึงระดับไหน น้ำหนักพร้อมรบ VT-4 อยู่ประมาณ ห้าสิบสอง ตัน M หกสิบ อัปเกรดหนักจะขยับขึ้นมา ห้าสิบหกถึงห้าสิบเก้า ตัน ขึ้นกับระดับเกราะและอุปกรณ์ที่ใส่เพิ่มครับ น้ำหนักมากขึ้นช่วยเรื่องการป้องกัน แต่ก็มีผลกับความคล่องตัวและสึกหรอด้วยครับ การป้องกัน VT-4 ใช้เกราะผสม และสามารถติด อี อาร์ บางเวอร์ชัน มีแพ็กเกจเสริมจากโรงงาน M หกสิบ อัปเกรดใส่เกราะเสริม อี อาร์ หลายจุด และบางโปรแกรมเสริม ระบบเตือนภัย เอ พี เอส ในยุคหลัง สองฝั่งเสริมเกราะได้ทั้งคู่ ต่างกันที่ VT-4 ดีไซน์ทั้งคันเพื่อยุคปัจจุบัน ส่วน M หกสิบ คือการอัดเทคโนโลยีใหม่บนโครงเดิมครับ ยุคการออกแบบ VT-4 คือแพลตฟอร์มส่งออกเจนใหม่ เริ่มผลิตตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด M หกสิบ อัปเกรดยืนอยู่บนโครงยุค หกสิบ ที่ถูกยกเครื่องและใส่เทคโนโลยีใหม่เข้าไป สรุปให้เห็นภาพฝั่งหนึ่งรถใหม่ทั้งคัน อีกฝั่งคือโครงเดิมบวกเทคโนโลยีใหม่ครับ บทสรุปการใช้งาน VT-4 เหมาะกับใครที่ต้องการพร้อมรบเร็วในฐานะ MBT เจนปัจจุบันทั้งคัน ส่วน M60 อัปเกรดสมรรถนะดีขึ้นมาก แต่ยังมีเพดานจากโครงสร้างเดิม และเวลาโครงการที่ต้องเผื่อครับ ถ้าดูเฉพาะสเปค VT-4 ได้ความเป็นรุ่นใหม่ครบระบบ M60 อัปเกรดได้พลังใหม่บนโครงเดิม เหมาะกับบทบาทเฉพาะ คำตอบสุดท้ายจึงขึ้นกับเวลาโครงการ กรอบงบ และงานที่เราจะใช้จริงครับ สเปคโดยรวมอ้างอิงจากแหล่งสาธารณะ เช่น Wikipedia Army Guide Military Factory ตัวเลขบางรายการมีช่วงค่าขึ้นกับรุ่นย่อยและปีที่ผลิตนะครับ กรอบราคาแพ็ค สิบสอง คันแบบ ROM รวม support ครับ ตัวเลขตรงนี้เป็นประมาณการสาธารณะนะครับ คิดรวมตัวรถ อะไหล่พื้นฐาน และการฝึกเริ่มต้นในภาพรวมตัวเลขจริงขึ้นกับสัญญา ขอบเขตงาน และปีงบประมาณครับ เพื่อให้ง่ายในการเทียบกันในคลิปนี้มิกใช้ rate หนึ่งดอลลาร์เท่ากับ สามสิบสาม บาทนะครับ แถวแรก VT-4 ซื้อใหม่ครับ ราคาต่อคันอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าถึงสองร้อย ล้านบาท เพราะฉะนั้นถ้าคิดเป็นแพ็ค สิบสอง คันจะอยู่ราว สองพันหนึ่งร้อย ถึง สองพันสี่ร้อย ล้านบาท ถ้าแปลงเป็นดอลลาร์อยู่ประมาณ หกสิบสี่ถึงเจ็ดสิบสาม ล้านดอลลาร์ ที่มาของตัวเลขอิงจากข่าวในไทยล็อตปี สองพันสิบหก จำนวน ยี่สิบแปด คัน วงเงินราว สี่พันเก้าร้อย ล้านบาท เฉลี่ยออกมาประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาทต่อคัน และข่าวปี สองพันสิบเจ็ด ระบุ สิบถึงสิบเอ็ด คัน วงเงินราว สองพัน ล้านบาท ก็จะเฉลี่ยอยู่ช่วงประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ถึง สองร้อย ล้านบาทต่อคัน สรุปแถวนี้ถ้าต้องการซื้อใหม่ทั้งระบบ ตัวเลขต่อคันของ VT-4 จะอยู่แถว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ถึง สองร้อย ล้านบาทครับ ถัดมาอัปเกรด M หกสิบ แบบจัดหนักแนว Sabra หรือ M หกสิบ ที ราคาต่อคันถ้าอิงกรอบปัจจุบันจะอยู่ประมาณ สี่ถึงหก ล้านดอลลาร์ต่อคัน พอคูณด้วยเรท สามสิบสาม บาทต่อดอลลาร์ก็เท่ากับราว หนึ่งร้อยสามสิบสอง ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาทต่อคัน เมื่อขยายเป็นแพ็ค สิบสอง คัน กรอบราคาอยู่ที่ สี่สิบแปด ถึง เจ็ดสิบสอง ล้านดอลลาร์ หรือคิดเป็นเงินบาทก็ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสี่ ถึง สองพันสามร้อยเจ็ดสิบหก ล้านบาทครับ ตัวอ้างอิงหลักมาจากดีลของตุรกีในอดีต หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คัน วงเงินประมาณ หกร้อยแปดสิบแปด ล้านดอลลาร์ เฉลี่ยราว สี่ ล้านดอลลาร์ต่อคันในบริบทปี สองพันห้า ซึ่งวันนี้ต้องบวกปัจจัยเงินเฟ้อ ขอบเขตงาน และเครื่องมือเฉพาะด้วยครับ และที่ต้องเน้นคือ โครงการอัปเกรดเป็นรายคันจะมีต้นทุนเวลาโครงการแฝงอยู่ เพราะช่วงที่รถเข้ายกเครื่อง รถจะยังไม่พร้อมรบ ซึ่งเป็นค่าใช้จ่ายเชิงโอกาสที่ควรนับรวมในการตัดสินใจด้วยครับ ภาพรวมของแพ็ค สิบสอง คันนะครับ VT-4 ซื้อใหม่อยู่ประมาณ สองพันหนึ่งร้อย ถึง สองพันสี่ร้อย ล้านบาท ส่วนอัปเกรด M หกสิบ หนักอยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ ถึง สองพันสามร้อยแปดสิบ ล้านบาท ตัวเลขมีช่วงที่ซ้อนทับกันบ้าง แต่ปัจจัยชี้ขาดในห้วงเวลาที่ไทยตัดสินใจคือไทม์ไลน์ส่งมอบ และความแน่นอนของโครงการครับ คอลัมน์ราคาต่อคัน ล้านบาท สำหรับอัปเกรด M หกสิบ คำนวณจาก สี่ถึงหก ล้านดอลลาร์ต่อคัน คูณ สามสิบสาม บาทต่อดอลลาร์ ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบสองถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาทต่อคัน เพื่อให้เทียบกับ VT-4 ได้สะดวก สมมติฐานการคำนวณใช้เรท หนึ่ง ดอลลาร์เท่ากับ สามสิบสาม ไทยบาทสำหรับคลิปนี้ ข้อควรทราบ ROM นี้รวมภาพรวมรถอะไหล่พื้นฐาน และการฝึกเริ่มต้นในชุดแพ็คอัปเกรด บทสรุปแบบเข้าใจง่าย พอเราเอาทุกปัจจัยมาวางเรียงกัน เวลา ความแน่นอน แพ็กเกจซัพพอร์ต สมรรถนะรวม และบทเรียนจากโครงการก่อนหน้า คำตอบว่าทำไมไทยถึงไปกับ VT-4 จึงไม่ใช่เรื่องรถเก่าหรือรถใหม่อย่างเดียว แต่คือการจัดการความเสี่ยงในช่วงที่เราต้องแก้ปัญหาช่องว่างกำลังให้เร็วและชัดที่สุด ส่วนการอัปเกรด M หกสิบ ยังมีที่ทางถ้ากำหนดบทบาทเฉพาะงาน เช่น รถครูฝึก ยิงสนับสนุนในภารกิจที่ควบคุมความเสี่ยง และมีเวลาและงบให้โรงงานทำงานยาวพอ แต่คำถามคือ ค่ายไหนช่วยให้โครงสร้างเกราะไทยพร้อมขึ้นเร็วในห้วงเวลานั้น คำตอบตามข่าวสาธารณะก็คือ VT-4 มิอยากทิ้งท้ายด้วยคำชวนคิดง่ายๆครับ ในเกมวางกำลังจริง รถถังไม่เคยสู้คนเดียว เราต้องคิดทั้ง Combined Arms ไอ เอส อาร์ Counter ยู เอส เสมอ รถถังรุ่นใหม่ช่วยเพิ่มเพดานสมรรถนะรวม แต่วิธีใช้และระบบร่วมกำลังคือสิ่งที่ชี้ชะตา ถ้าเพื่อนๆเลือกได้หนึ่งบทบาทสำหรับ M หกสิบ ในไทย วันนี้จะให้ทำหน้าที่อะไร คอมเมนต์คุยกันได้นะครับ สุดท้ายมิกฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม แล้วเราเจอกันในคลิปหน้าครับ